TOP ซื้อลงทุนรอจังหวะค่าการกลั่นปรับขึ้นราคาเป้าหมาย 77 บาท สำหรับประเด็นการลงทุนนะครับค่าการกลั่นเริ่มฟื้นตัวแม้ว่าจะช้ากว่าที่เราเคยคาดไว้เราเชื่อว่าค่าการกลั่นหรือว่าตัว GRM จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้เป็นผลจากปัจจัยตามฤดูกาลซึ่งจะเป็นฤดูการขับขี่แล้วก็เดินทางโดยอากาศยานทั้งในเอเชียแล้วก็ประเทศตะวันตกนะครับเรามองว่า TOP เป็นตัวเลือกการลงทุนที่ตลาดจะสนใจมากที่สุดในจังหวะที่ GRM ปรับตัวขึ้นนะครับสำหรับประเด็นที่2นะครับ เรายังคาดว่าผลดำเนินงานของกลุ่มอะโรเมติกจะยังทรงตัวได้ดีต่อเนื่องจากไตรมาส 1โดยมีสาเหตุมาจากอุปทานที่ตึงตัวโดยเฉพาะในส่วนของสารเบนซีนนะครับซึ่ง ได้รับแรงหนุนจากวิกฤตทะเลแดงเนื่องจากต้นทุนการขนส่งที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้ผู้ผลิตในเอเชียสามารถขายได้ในราคาที่สูงนะครับ ประเด็นที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของค่าการกลั่นในช่วงระยะถัดไปนะครับของไทยออยล์นะครับก็จะดีขึ้นหลังจากที่โครงการ CFP เริ่มดำเนินงานในปี 2568 นะครับก็จะทำให้ค่าการกลั่นของไทยออยล์เนี่ยปรับตัวขึ้น เมื่อโครงการ CFP เริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ กำลังการกลั่นของบริษัทจะเพิ่มขึ้น 45% และจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการเลือกน้ำมันดิบ และทำให้สามารถกลั่นน้ำมันชนิดหนักและมีปริมาณกำมะถันมากขึ้นได้ขณะเดียวกันก็ลดผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าต่ำให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อให้ค่าการกลั่นอยู่ในระดับที่เหมาะสมในส่วนของ valuation เองเรามองว่ายังไม่สูงนักนะครับถ้าดูราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยคิดเป็น EV อยู่ที่ 0.7 เท่านะครับหรือประมาณลบ 1.5 standard นะครับซึ่งสูงกว่าระดับ 0.5 เท่าในช่วงโควิดเพียงเล็กน้อยนะครับในขณะที่อุปสงค์น้ำมันเองก็ตอนนี้ก็กลับมาสู่ในระดับก่อนโควิดแล้วเราแนะนำซื้อเพราะว่าค่าการกลั่นและธุรกิจอะโรเมติกเองยังมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นโดยเรามีราคาเป้าหมายที่ 77 บาทโดยใช้อัตราส่วน Price to Book Value อยู่ที่ 1 เท่านะครับหรือคิดเป็น EV to EBITDA อยู่ที่ 8.7 เท่าครับ